มานี่ได้เลยวันนี้ฉันเตรียมปืนพร้อม เสียงอะไรเหมือนไม่ใช่ตัวนั้นแฮะ เหมือนแปลกับผม สงสัยน่าจะเป็นปลาหมึกตัวยักษ์มากกว่าตัวน้อย เฮ้ย ว้าวฉันมาแล้ว ดูมัน โอ้ my god ต้องเรียกแจ้งตำรวจใต้น้ำ ตำรวจครับ วู้มาแล้ว เฮ้ยตัวอะไรอ่ะปวดครับวิ่งหนีตัวนั้นนะครับ ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยต้องถ่ายภาพถ่ายแช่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 โอ้โหเห็นตัวชัดมาก มันเข้ามาใกล้ฉันแล้ว เอาแขนกินเลย เจอเดอะบอสเหรอ เออเจ็บมือคนสันขาด จะตาย เออว่ายน้ำไม่ไหวแล้วไปแล้ว เออจะกลับไปฟ้องแม่ เจ้าตายซะ บอกอะไรกันสงสัยน่าจะเป็นแมงกะพรุนยักษ์ที่เขาออกคลิปกัน ปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกยักษ์อะไรอย่างนั้น เออแกไปฟ้องแม่ซะนี่โยนดิ ไป เออ ที่รู้อะไรข้างหลังเนี่ยโอ้ชุบ เนี่ย จะไปไหนเนี่ย เออจับนี่ไว้อ่ะ แม่จ๋า เอามือของฉันโอ้โห กลับไปกับมือไม่ได้ ว่าแต่เราต้องไปทำร้ายก่อนล้างแค้นจัดจัด มันมาอีกแล้วไม่ได้พบประยุทธ์มาไว้ประยุทธ์เหรอ โอ้ เจ้าทำร้ายมือฉันอ้าก็แกดึงมันเองอ่ะ ฉันพยายามจะยืนอยู่ เดี๋ยวแกเจอฉันไปเร็วไปฟ้องแม่กันเถอะ เออ เออ เดี๋ยว มันจะไม่ตาย ตัวตีตามตอนต่อไป